สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับผมก็ สูตรนี้เป็นร้อยเลขดับสูตรที่สิบสี่นะครับสิบสี่แล้วนะครับผมหลักร้อยเลขดับสูตรที่สิบสี่นะครับผมใช้หลักหมื่นนะครับผมใช้หลักหมื่นร้อยครั้งที่สองนะครับเราจะลบหนึ่งนะครับ เก้าบวกหกนะครับก็ลบด้วยหนึ่งนะครับผมก็ หมื่นนะครับร้อยครั้งที่สองลบหนึ่งคงที่นะครับสิบหกกันยานะครับมามาเริ่มกันเลยนะครับผม เก้าบวกหกเป็นสิบห้านะครับสิบห้าออกหนึ่งเหลือสิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกศูนย์ แปด สามนะครับผมหลักร้อยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสี่นะครับสี่ดับสี่ไม่มานะครับผม หนึ่งตุลานะครับผมสี่บวกหนึ่งเป็นห้าลบหนึ่งเป็นสี่นะครับผมได้สี่เป็นเลขดับออกศูนย์ อ่าแปดเก้าสามนะครับผมหลักร้อยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มานะครับสิบหกตุลานะครับผม สามห้าเป็นแปดลบออกหนึ่งเป็นเหลือเจ็ดนะครับผมก็ออกศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับหลักร้อยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับผม ก็หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมแปด สี่ สิบสองลบออกหนึ่งเหลือสิบเอ็ดนะครับผมได้หนึ่งเป็นเลขดับออกสี่ ศูนย์ สี่นะครับหลักร้อยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับ ขอสิบหกพฤศจิกายนนะครับศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าเอาออกหนึ่งเหลือสี่นะครับผมก็ได้สี่เป็นเลขดับออกหก หก หนึ่งนะครับหลักร้อยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขสี่นะครับสี่ดับสี่ไม่มานะครับผม หนึ่งธันวานะครับเจ็ด เจ็ด สิบสี่ สิบสี่เอาลบหนึ่งเหลือสิบสามได้สามเป็นเลขดับออกเก้า เก้า สี่นะครับหลักร้อยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสามนะครับสามดับสามไม่มานะครับสิบหกธันวานะครับศูนย์ เจ็ดนะครับผมศูนย์ เจ็ดได้เจ็ดลบออกหนึ่งเหลือหกนะครับผมเหลือหกนะ ก็ได้หกเป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ สามหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขหกนะครับหกดับหกไม่มานะครับในส่วนของสามสิบธันวาหกสามนะครับผม ศูนย์ แปดเป็นแปดลบออกหนึ่งเหลือเจ็ดนะครับผมได้เจ็ดเป็นเลขดับออกหก สอง แปดหลักร้อยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาครับผม ก็สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับศูนย์ แปดเป็นแปดลบออกหนึ่งเหลือเจ็ดนะครับได้เจ็ดเป็นเลขดับออกสาม เก้า ห้านะครับหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับเจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับผมแล้วก็ในส่วนของหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับแปด สาม สิบเอ็ดนะครับผม แปด สาม สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดออกหนึ่งก็เหลือสิบนะครับก็คือได้ศูนย์เป็นเลขดับนะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ